สวัสดีจ้า วันนี้มีเมนูมาเสนอคือไข่เจียวนะคะ เออไม่ใช่ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะทุกคน วันนี้ตำกระเทียมไปเลย ตำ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 ให้กระเทียมละเอียดนะคะทุกคน ตำไปเลยจ้า ที่เราจะเอาไปเจียวนะคะทุกคน พอตำเสร็จแล้วนะคะ ค้างกระทะเลยจ้า พอกระทะเริ่มร้อนก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะทุกคน ใส่น้ำมันพอน้ำมันเริ่มเดือดแล้วเราก็เตรียมกระเทียมลงไปเจียวเลยจ้า เจียวให้ได้เหลืองนะคะ ทุกคนให้หอมและเหลืองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ตักขึ้นเลยจ้า เตรียมที่จะเอาหมูมารวนเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เราจะใช้หมูประมาณสามขีดนะคะ ทุกคนหรือสามร้อยกรัมนะคะ ทุกคนวันนี้ นี่จ้าโคเลโคเลหมูเลยค่ะ รวนไปเลยไปเรื่อยๆเลยค่ะ รวนจนกว่าหมูจะสุกนะคะ ทุกคนกับข้าวที่เราทำเองมันก็จะอร่อยนะคะ ทุกคนไปซื้อเขามันก็ใส่หมูเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนอยากกินเยอะๆก็ใส่เยอะๆเลยนะคะ ทุกคนกินโปมๆไปเลยนี่จ้าปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปก่อนเลยจ้า ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ซอสฝาเขียวตามด้วย ซอสหอยนะคะทุกคน ใส่ซอสหอยลงไปเลยใส่ซอสหอยเสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ หรือว่ารสดีเรานั่นเองนะคะทุกคน ตามด้วยผงนัวนะคะทุกคน ต่อไปก็โคเลโคเลให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาทำไข่เลยค่ะ เตรียมที่จะเอาไปตุ๋นนะคะทุกคน วันนี้จะใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ ไข่ไก่เบอร์สองนะคะทุกคน ใส่ไปสามฟองนะคะ ปรุงรสไข่ไก่ด้วยผงปรุงรสนะคะทุกคน ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนชานะคะทุกคน ใส่ไปเลย เตรียมด้วยซอสฝาเขียวนะคะทุกคน แล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะคะทุกคน ตีตีตีให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จแล้วเตรียมกระทะเลยจ้า ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะทุกคน นี่จ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะ คนคนคนอย่าให้ติดกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไปจ้า ใส่น้ำไปนิดนึง แล้วก็เพิ่มน้ำอีกหน่อยหน่อยนะคะทุกคน วันนี้นี่จ้า ใส่ไปเลยจ้า นี่แล้วก็คนคนไม่ให้ติดกระทะนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะเหม็นไหม้นะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะทุกคน อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นไหม้ติดกระทะนะคะทุกคน นี่โคเลโคเลไปเรื่อยๆเลยจ้า โคเลเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เพิ่มน้ำอีกหน่อยนะคะ กลัวมันติดกระทะนะคะ กับข้าววันนี้ ว่าจะทำสักสามอย่างนะคะ แต่ว่าเอามาทำให้ทุกคนดูนะคะ เป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องนี่จ้า เสร็จแล้วก็ใส่หมูใส่กุ้งแห้งนะคะ ทุกคน ใส่ไปนะคะ นี่ก็จะทำไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆจุดสิบห้านาทีนะคะ ทุกคนให้น้ำมันแห้งนะคะ นี่กับข้าวทำเองเราอยากจะใส่หมูเยอะหมูน้อยเราก็สามารถทำได้นะคะ ทุกคน ถ้าซื้อเขามันก็จะได้ไม่เยอะนะคะ ทุกคน อยากกินป่มๆก็ใส่เยอะๆเด้อทุกคนค่ะ มีเมนูที่จะมาแนะนำนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มีไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ ทำกับกระทะนะคะ ง่ายๆนะคะ ทุกคน นี่ทิ้งไปประมาณ สิบห้า นาทีก่อนที่เราจะใส่ผักชีโรยนะคะ ทุกคน สีสันเป็นไงคะทุกคน น่ากินไหม เหมือนขนาดดูผ่านในไอ้ฝากระจกนะคะ ทุกคนก็ยังน่ากินเลย ทุกคนขา นี่ พอน้ำเริ่มแห้งแล้ว เราก็เตรียมผักชีโรยมาโรยหน้าเลยนะคะ ทุกคน นี่ คนนี่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วก็เตรียมตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ทุกคน เป็นไงคะ สีสันวันนี้น่ากินไหมคะ ตุ๋นให้กับลูกทานกับครอบครัวทานได้สบายนะคะ ทุกคน นี่จ้า เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ถ้วยก็ถ้วยเก่าที่รวนหมูไว้นะคะ ทุกคน นี่เป็นไงคะ สีสันน่ากินไหมคะทุกคน วันนี้ก็มีเมนูมาแนะนำขนาดนี้เลยจ้าทุกคน ทำง่ายๆสไตล์แม่บ้านแม่ใบนะคะ ทุกคนค่ะ